ในที่สุด
พอถึงตอนนี้เขายิงไปแล้วกี่นัด
ตอนนี้
ยิงไปแล้ว6 นัด
6 นัดครับ
โอ้เชิญเข้ามานะคนนี้ปืนที่เห็นนี่จำได้ไหมเป็นปืนอะไร
ผมเห็นข้างหน้าครับอยู่อย่างนี้
เป็นปืนลูกโม่ป่ะฮะ
แต่ว่าโดย ลูกโม่357
โอ้โห357ก็แสดงว่ามีอยู่ในรังเพลิงถ้าโหลดมาเต็มนี่ก็คือ6 นัด
6 นัดครับครับผม
ยิงไป3 บวก 3 6จบละ
จบแล้ว
หมดลูกโม่
ครับ
แล้วก็
ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างหลัง
หมอแตะ โอ้ยังไม่จบ
ยังไม่จบนะครับ
มีผู้ชายมีคน
ครับ วิ่งขึ้นที่ เก้าอี้ที่ผู้ป่วยนั่งอยู่วิ่งเข้ามาแล้วยืนผู้ชายคนนั้นเตี้ยนะครับไม่สูง ก็ยิงเข้าไปข้างในยิงตามไป
อีกกี่นัด
ที่ผมได้ยินชัดๆก็4 นัด
อีก4ตะกี้ 6 บวก
ครับ
4 10 นัด
ครับ ครับ
โอ้โหแล้ว
ถ้าคิดเป็นรูมันหลายรูฮะรู มันมีทั้งหมด14
เดี๋ยวเราค่อยดูเดี๋ยวเราค่อยดูรูกัน
ครับ ครับผมครับผม
นะครับ <laughs> คือขออภัยแต่ว่ามันเขามีรูจริงๆฮะตามตัวเต็มไปหมด ก็เข้าเป้าทั้งหมดกี่นัดเรายังไม่รู้แต่ว่าตอนแล้วยังไง เราสู้ขวดยาสู้ไม่ได้อยู่แล้วปืนก็อยู่ในรถตะกี้บอกอยู่ในรถ
ปืนอยู่ในรถสู้กับตวาดกับ
ขวดยา
ตวาดกับขวดยานะครับขวดยาก็ประมาณ 5-6 ขวดนี่แหละ
แล้วในที่สุดเขายังไงเขาก็วิ่งออกไป
เขาไม่วิ่งครับเขาเดินออกไป ตอนนั้นในบ้านนั้นรู้สึกว่าตอน เขาเดินออกไปหน้าประตูนะครับผมอยู่ข้างในพอเดินผมได้ยินเสียงเดินผมทำตายแล้วฮะทำตายครับพอเข้าข้างในพอยิงสี่นัดผมเงียบเลย
แกล้งตาย
แกล้งตายเงียบเลย ตอนที่เขายิงจากข้างในผม
ครับ
มือกระเด็นอย่างนี้เลยฮะ
โอ้โห
หนังมือนี่กระเด็นตึ้งอย่างนี้เลย
โดนกระสุนจนกระเด็นเลย
ครับกระเด็นเลย
เอาละ
แล้วก็เขาออกไปพอเขาออกไป เขาไปออกไปอยู่ที่ประตู ผมก็ลุกขึ้นนะครับลุกขึ้นจากข้างในลุกขึ้นเสร็จแล้วผมก็จับหัวจับประตู ครับจับก็ดูไม่มี
จับหัวนี่จับว่าไม่มีเลือด
จะดูว่าถูกหรือไม่ถูกหรือว่าไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีเลือดแปลว่าไม่ได้โดนยิงที่หัว
ครับผม
โอเค
จับหมดเลยแล้ว
สบายใจว่า
สบายใจไม่ถูก
ไม่โดนที่หัวแต่ว่า
ครับ แล้วก็ผมทำอย่างนี้อีกผมจะดูว่าผมตาพร่าไหมไปได้ไหมมึนไหมอย่างเงี้ย ทำอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร
อ้าวไม่เป็นไรอ้าวแล้วทีนี้บอกมองลงไปที่พื้น
ครับ ผมมองลงไปที่พื้นนะฮะ เอ๊ะ ไอจะมีร่างจะมีเป็นศพหรือเปล่าหรือว่าผมลุกขึ้นผมกลัวว่าวิญญาณผมขึ้นมาฮะ <laughs> ผมลุกขึ้นอย่างเงี้ยผมขอยืนหน่อยนะ
เชิญเถอะเชิญ
ลุกขึ้นผมทำอย่างนี้เสร็จแล้วผมทำอย่างนี้โอ้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมดูเอ๊ะ ตาหรือยัง
เอ้ย ถ้ามีคนนอนอยู่ข้างหน้าหน้าตาเหมือนเรานี่
กับจะได้
มันตายแล้วนะนี่วิญญาณ
นี่วิญญาณครับครับผมเข้าใจผมคิดว่าดูหนังมากหรือเปล่าวะ
อ๋อนี่วิญญาณอ๋อ ดูหนังมากไปเนี่ย แต่ก็มีสติ
มีสติครับสติ
นะเฮ้ยถ้าเห็นนี่เราวิญญาณแน่เลย
วิญญาณแน่เลยครับ
เราตายแน่ ปั๊บไม่เห็น
ไม่เห็น
เห็นอะไรอยู่บนพื้น
ไม่มีอะไรมีแต่เลือด
โอ้ไม่ได้เลือดโอ้เลือดเยอะไหมตอนนี้
เลือดข้างในไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันข้างอยู่อะไรครับมันเย็นว่าอะไรครับ
โอ้ที่เย็นๆนี่เป็นเพราะว่าถูกเย็น
ผมก็พอลุกขึ้นมาผมวิ่งออกไปนี่ยังชั่วนะครับ ยังชั่วผมวิ่งผมไม่มีอะไรผมดูเขาแกยืนอยู่นะฮะดู แกยืนอยู่ข้างนอกสมมติว่าแกยืนสมมติว่าวิทวัสอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ครับผมยืน
วิทวัส ไม่ใช่ว่าเป็นตัวผมนะฮะ
ฮะเป็นตัวจริงไม่ใช่วิญญาณ
ก็ เป็นตัวจริงเลย
ตัวจริงตัวจริงตัวจริงฮะ
<laughs> ผมก็เห็นยืนอยู่นั่นสมมติว่าคนที่ยิงผมออกไป ตรงนี้เป็นประตูนะครับแกอยู่นี่แกหันไปที่รถของแกฮะหันไปที่รถยืนอยู่ใส่รองเท้าแตะแกใส่รองเท้าแตะนะครับแกทำตัวเหมือนกับ
อ่า ชาวบ้านทั่วๆไป
ประชาชนครับ
ประชาชนทั่วไป
ก็หันอย่างนี้ผมดูเฮ้ย คนยิงยังอยู่เนี่ยผมคิดจะทำยังไงอ่ะจะทำยังไงเนี่ยจะยิงก็ปืนไม่มี ผมก็โอเคให้เขาไปก่อนเดี๋ยวจะวิ่งไปเอาปืนอยู่บนรถ
เจ้าคิดจะสู้เขาเหรอ
ครับ คิดจะสู้ครับผมวิ่ง
เลือดอาบเต็มตัวเลยนะฮะ
ครับ
อ้าว
ผมวิ่งออกไปข้างนอกวิ่งไปแล้วเปิดประตูรถอยู่ข้างหน้านะครับรถผม กุญแจรถลืมอีกลืมข้างใน
อ้าวโถ่เอ้ย แม่ เราวิ่งกลับไปเอากุญแจรถหรือเปล่า
วิ่งกลับไปเอากุญแจรถใหม่
โอ้โห
ออกมาพอผมออกมานี่ เห็นรถผ่านไปไม่รู้
รถอะไร
รถเครื่องไม่รู้ของแกหรือเปล่ามอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ บ้านผมก็เรียกรถเครื่องนะครับก็คือมอเตอร์ไซค์
ครับ เห็นผ่านไปเอ๊ะไม่รู้โจรหรือเปล่าที่ยิงไม่ได้พวกนั้นหรือเปล่านะเราไม่แน่ใจ
ก็
แต่ว่าพอออกไปแล้วผมก็ไปยาลาดีกว่าไปโรงพยาบาลดีกว่า
ไปโรงพยาบาล
ไม่ฉะนั้นตายก่อน
ตอนนี้ตาย
เพราะมัน โดนเยอะรู้แหละโดนเยอะแน่รู้ก็เอากุญแจสตาร์ทรถเลยไม่ตามใครแล้ว ไม่เกี่ยวใครแล้ว วิ่งก็ สตาร์ทรถเสร็จแล้วขึ้นไปอยู่ข้างบนนะฮะขึ้นไปอยู่มันจะขับรถไปพอรถจะออกฮะแข็งตัวแข็งอย่างนี้อ๋อชิบหายแล้วจะตายแล้วมั้ง อย่างนี้ แข็งอย่างนี้นะครับแข็งตื้อเลย
เออ
นะครับ
ตอนที่ มันเพียงแต่ตลกนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ตัวเองก็ขำอยู่นะเอา
ขำนะเอาจะตายแล้วก็ปลดเกียร์พีนะครับเกียร์ว่างเกียร์ว่างแล้วก็โดดลงมา
เออ เออทำไงอ่ะ กระโดดมาทำไม
กลัวจะตายบนรถอ่ะกลัวจะตายบนรถกระโดดลงมาก็กระโดดตึ้งตึ้งเลือดออกตุ๊บตุ๊บตุ๊บพอออกมา หายใจโอ้ไม่เป็นไรยังไม่ตายอีก ยังไม่ตายอีกนะครับ ก็วิ่งไปบอกคนที่อยู่ข้างบ้านนะฮะ
เดี๋ยวออกมากระโดดทำไมเอ็กซ์ไซส์เหรอฮะ
ไม่ใช่กระโดดต้องการจะให้เลือดออกเพราะว่าตามใจว่าถ้าเลือดไม่ออกนี่ตายแน่คนเราคืออย่างเงี้ย
กระโดด อ๋อกลัวว่าเลือดมันจะคั่งอยู่ข้างใน
ข้างอยู่ข้างใน
อ๋อกระโดดให้เลือดออก
ครับ มันรู้คิดยังไงคิดเองมัน
แล้ว คิดเองเดี๋ยวนั้นเลย แล้วพอกระโดดแล้วเลือดออก
เลือดออกจริงๆดีขึ้น
ดีขึ้น แล้วดีขึ้น อ้าว
ดีขึ้นก็วิ่งไปที่บอก คนข้างบ้านบ้านติดกันนะเป็นห้องแถว
อืม
สองแถวนะ ก็เรียกเขามาเขาก็ได้ยินเสียงปืนแล้วเมื่อกี้เขาก็ตกใจพอเห็นเลือดเต็มเลย จะเป็นลมนะครับเขาจะเป็นลมบอกว่า ก็เขาชื่อปานะชื่อนี่ปานะครับบอกว่าปาอย่าเป็นลมนะผมจะตายแล้ว
<laughs> คุณจะไม่เป็นเรา
ผมว่า ปาอย่าเป็นลมนะผมจะตายแล้วแกว่าแกเห็นเลือดไม่ได้
เออ
ไม่ต้องมองเลือดรถสตาร์ทอยู่แล้วไปเอารถก่อนขับรถก่อนแล้วก็ผมจะนั่งข้าง
เออ เออ
ผมบอกนั้นขับรถก่อนผมก็แกก็เรียบร้อยได้ขึ้นผมก็ไปขึ้นอยู่เงี้ยขึ้นอยู่เงี้ยพอขึ้นแกบอกว่าภาษาอิสลามภาษามลายูนะฮะก็บอกว่า
อ่า
ก่อนที่เราจะตายเราให้นึกถึงพระเจ้านะครับผมก็บอกให้มุจับมุจับแต่ว่ามุจับหมายถึงว่า
อ่า
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นนะผมก็ว่าอย่างนั้นลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แกว่าแปลว่า
ก็คือให้ระลึกถึงพระผู้เป็นเจ้า
ครับ
อ่า
พอไปถึงยะลารถไปจอดที่โรงพยาบาลผมก็กระโดดลงก็จะมีรถมารับผมว่าไม่ต้องผมเดินได้ผมว่าต้องการจะให้เลือดมันออกอีกอ่ะผมเดินสบายผมพอเลือดออกทุกทีผมเดินสบายทุกทีนะ
อ่า เออ โอ้ไม่เคยได้ยินว่าเป็นที่ พอเลือดออกแล้วเราเดินสบายขึ้น
ครับผมก็เดินขึ้น
เยอะไม่เลือดเต็มตัวเลยไม่เปียกโชกไปหมด
เดิน ครับผมก็ ยังมีความรู้สึกว่าไม่ตายแล้วถึงโรงพยาบาลแล้วไม่ตายแล้วผมก็
ไม่ตาย
bye bye อย่างเงี้ย <laughs> ในหนังสือพิมพ์เห็นถ่ายรูปเห็นท่าผม bye bye อย่างเงี้ยผมว่าผมไม่ตายแล้วถึงโรงพยาบาลแล้ว
อ๋อไม่ใช่
สบายแล้วครับ
bye bye แบบว่าขอลาก่อนอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะบอกลาชาวบ้านไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ <laughs> ผมเข้าใจผมไม่ตายแล้วนะครับ
เออเออ
ผมรู้ตัวเองว่าไม่ตายแล้ว
อ้าว
พอไปถึงข้างในพบหมอบอกว่าเฮ้ยแบบนี้ต้องเอาก่อนแล้วต้องสวนปัสสาวะเสร็จแล้วผ่าตัดเลยไม่ได้เห็นถูกตรงนี้ ไม่รู้ถูกหัวใจเปล่าถามว่าหายใจคล่องไหม
อืม
ผมว่าคล่องครับติดขัดไหมไม่ติดขัดครับผมไม่อยากให้ตายนี่ผมบอกว่าไม่ติดขัดครับ
ไม่ติดกัน
<laughs> ทุกอย่างผมว่า
เออ
เรียบร้อยหมดหมอว่าเอาถ้างั้นแก้ผ้าแล้วก็ใส่สวนปัสสาวะเลย
เออ เอา
เอาตรงนั้นเลย
หมอบอกแก้ผ้าเลยเอ้า
ครับสวนปัสสาวะอะไรเรียบร้อยหมอก็ตัดแหวนตรงนี้ก็ตัดออกอะไรเอาตอนทุกอย่างก็เอาเลือดมาใส่น้ำเกลือมาใส่เสร็จแล้วลุนไปเลย
ผ่าตัด อืม
นะเขา
ก็
ครับ
เข้าห้องผ่าตัดเลย
ห้องผ่าตัดเลยผมก็ บอกว่าช่วยโทรศัพท์บอกแฟนผมหน่อยที่อยู่ที่บ้าน นะให้เขามาหาผมเขาก็ไม่กล้าบอกอีกเพราะว่าเขาเข้าใจว่าผมตายแล้วเขาบอกทางโน้นว่าผมตายแล้ว
ว่า
เขาบอกทางโน้นทางบ้าน
เดี๋ยวดิใครบอกทางนู้นว่าตายแล้วก็เลยยังไม่ตายอ่ะใครบอกฮะ
ครับ มีคนเพราะว่าเขาเห็นเขาได้ยินเยอะเหลือเกิน
เอาว่าไม่รอดแน่
ก็ไม่รอดแน่แล้วก็มา
เลือดแบบนั้นแล้วโดนยิงไปตั้งหลายนัด
ครับ ครับเพราะว่าตายแล้วเขาบอกว่าก็แฟนไม่รู้เรื่องนะแฟนไม่รู้เรื่องแฟนก็ไป เมียผมนะแฟนมันเมียไปที่โรงพยาบาลไปเสร็จแล้ว
เอาให้แน่นะแฟนกับเมียนี่
ไม่เมีย
คนละคนก็ได้นะ
ไม่ใช่ คนเดียวกันนะครับ
เอาคนเดียวกันเอาคนเดียวกันวันนี้รู้สึกมานั่งอยู่ด้วยนะฮะชื่ออะไรเอ่ย
มาเลย
ชื่อ
ชื่อกุสุมาตอนนั้นเป็นครูอยู่ฮะตอนนี้ early แล้ว
อ๋อเป็นคุณครูกุสุมาวันนี้มาจากยะลา
ครับครับ
ทั้งสองท่านเลยนะฮะเอาละครับ
แล้วก็พอเข้าข้างในผมก็เรียกบอกหมอว่าขอเรียกเมียผมเข้ามาก่อนนะ
อืม
ผมจะฝากอะไรเผื่อว่าผมตายฮะ
อืม
จะฝากอะไรผมก็บอกว่าเฮ้ยถ้าหมอต้องการ
อืม
แต่ผ่าตัดตรงไหนให้ผ่าตัดไปเลยปล่อยให้เลย แล้วแต่จะตัดอะไรให้หมดไม่ต้องไปคิดอะไรมากสั่งอย่างเงี้ยพอสั่งเสร็จแล้วแกก็ไม่เป็นไรเลยว่า ป้าไม่ตายเลยเขาเรียกป้านะฮะป้านี่ไม่ใช่พ่อนะฮะป้าไม่ตายแล้วถึงหมอแล้วแกบอกว่าไม่มีปัญหาแกก็สบายๆแกก็ออกมา พอจากนั้นผมก็ลืมตัวแล้วเขาดมยาแล้วครับ
ในที่สุดถูกยิงกี่นัดที่เขายิงมาประมาณ10นัดเนี่ย
ผมว่าโดน10นัด
โดนทั้ง10นัดเลย
ไม่รู้เขาจะยิงเหลือไหมผมคิดว่าเป็น10นัด
เดี๋ยวดูรูปก่อนเพราะว่าในนี้มีรูปโดยเฉพาะรูปแรกนี้นะครับ ทูลกระหม่อมหญิง อุบลรัตนราชกัญญาได้เสด็จทรงเยี่ยมถึงขอบเตียงที่โรงพยาบาล
ครับผม
นะครับนี่เป็นความปลาบปลื้มเป็นอย่างมากของหมอแต่นะครับ
ครับผม
นอกจากนี้แน่นอนครับท่านวันนอครับ ท่านวันนอก็ไปเยี่ยมเช่นเดียวกันจะเห็นผู้คนมากมายแล้วกระชงกระเช้าด้านหลังนี่ก็นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะและนี่ครับรูปนี้ครับ โอ้โหนี่อะไรครับ หมอแต่ครับตรงกลางที่เป็นเส้นเส้นไอ้อะไรเนี่ยไอ้เหล็กๆนี่คืออะไรครับเหมือนถูกผ่าเปิดหน้าท้องเลยเหรอครับ
เปิดหน้าท้องทั้งหมดเลยฮะ
ทั้งหมดเลย
หมอบอกว่าเปิดหมดเลย
ยาวมาประมาณฟุต
ถึงนี่เลยฮะถึงนี่เลย
ถึงหัวเน่า
ครับถึงหัวเน่าเลยถึงบนสุด
ประมาณ1ฟุตนะฮะเปิดมาแล้วก็ตรงนี้เป็นแม็กใช่ไหมฮะไอ้เขาบอกเนี่ยไอ้สี่อันเนี้ย เป็นเหล็กเลยฮะ
เป็นเหล็ก
แม็กติด
ก็ดึงเส้นจากนี้กลัวเพราะผมอ้วนตอนนั้นอ้วน
อ๋อ
ก็ดึงจากนี้ด้วยดึงจากนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็แม็ก
นี่คือ20วันหลังจากผ่าตัด
หลังจากผ่าตัด
แล้วนี้แล้วรูปนี้แหละฮะกี่วัน
รูปนี้ก็ มั่นใจว่าเดินได้แล้วตอนนี้หัดเดินหมอเดิน
นี่ ดูภาพนี้ครับนี่ เริ่ม <laughs>
ประมาณ30วันฮะประมาณ
นี่ประมาณ30วันแล้วก็เอาแม็กออกแล้ว
แม็กออกแล้ว
นะฮะ สรุปว่าโดนประมาณ10นัดนะครับ
ประมาณ10นัด
ขอดูแผลนิดนึงได้ไหมครับทุกวันนี้แผลยังมีอยู่
ยังมีอยู่
ผ่านพ้นมาปีเศษๆขอดูนิดนึง
ได้ครับ